ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกับพ่อตาของตัวเอง แค่10 วันหลังจากย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน เธอกลับค้นพบความลับใต้พื้นบ้านที่ไม่มีวันลืมได้ไปตลอดชีวิต เธอหนีออกมาได้แต่วิญญาณของเขาตามมาถึงห้องนอน ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อตา10 วันต่อมาค้นพบความลับสุดช็อกหลังอยู่กินด้วยกัน ฝนตกปรอยๆยามเช้า เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีเบา ฮ่าฮ่าแอนยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านไม้สองชั้น ลมหอบกลิ่นดินเปียกและกลิ่นไม้เก่าขึ้นมาแต่จมูก เธอพยายามกลั้นความรู้สึกแปลกแยกในใจ บ้านหลังนี้ไม่เคยรู้สึกเหมือนบ้าน แม้เวลาผ่านมาแล้ว10 วัน ตั้งแต่แต่งงานกับพ่อของสามี คุณมนตรีพ่อตาที่กลายเป็นสามีของเธอ ชายวัย60หน้าตาขรึมมีรอยย่นรอบดวงตา แต่ดวงตานั้นกลับเฉียบคมเหมือนรู้ทุกอย่างที่เธอคิด เขามักมองเธอด้วยสายตาที่ทำให้เธอขนลุกทุกครั้ง คืนแรกในบ้าน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่หน้าห้อง เสียงไม้กระดานลั่นเอียดอาดเป็นจังหวะ แต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับไม่เห็นใคร ทุกวันคุณมนตรีจะออกไปในสวนหลังบ้าน หายไปนานหลายชั่วโมง และกลับเข้ามาด้วยเสื้อผ้าเปื้อนโคลนและเหงื่อ แต่ไม่เคยเอ่ยถึงสิ่งที่ทำ วันหนึ่ง แอนตัดสินใจแอบตามเขาไป เธอเดินผ่านทุ่งหญ้าเปียกชื้น เหยียบลงบนโคลนที่ลื่นและเหนียวเหนอะกลิ่นเน่าเบาๆลอยมากับสายลม สุดทาง เธอพบกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง หลังคาสังกะสีเก่าสนิมจับหนาแน่น หน้าต่างบานหนึ่งเปิดแง้ม เธอค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ ภายในกระท่อม มีโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยเอกสารเก่ารูปถ่ายสีซีด ภาพหนึ่งทำให้เธอหยุดหายใจ เป็นภาพของสามีผู้ล่วงลับ ยืนอยู่ข้างพ่อของเขาพร้อมลายเซ็นกำกับว่าสัญญายกทรัพย์สินทั้งหมด บนผนังอีกด้าน มีแผนผังบ้านติดอยู่ มีกากบาทสีแดงตรงใต้ถุนบ้าน ข้างล่างเขียนว่าห้องเก็บของห้ามเปิด แอนหัวใจเต้นรัว มือสั่นขณะเดินกลับบ้าน ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม คุณมนตรีกำลังซ่อนอะไร กลางดึกคืนนั้น แอนค่อยๆย่องลงไปใต้ถุน เสียงแมลงร้องระงมในความมืด เธอส่องไฟฉายไปรอบ ฮ่าฮ่าผนังไม้เก่ามีรอยแตก ฝุ่นจับหนากลิ่นอับชื้นจนแทบหายใจไม่ออก และเธอเห็นประตูเล็กๆหลังตู้เก็บของ เธอผลักประตูอย่างช้า ฮ่าฮ่าบานไม้ส่งเสียงดังเอียด ภายในมืดสนิท กลิ่นเน่าแรงขึ้นทันทีที่ประตูเปิดออก แอนยกไฟฉายส่องเข้าไป และต้องชะงัก มีบางอย่างห้อยลงมาจากคือ ร่างของใครบางคน สวมเสื้อเชิ้ตที่เธอจำได้ดี มันคือเสื้อของสามีเก่า ที่ควรถูกเผาไปแล้ว ตั้งแต่วันฌาปนกิจ เธอแทบล้มลงกับพื้น มือทั้งสองปิดปากไว้แน่น แต่เสียงร้องไห้ยังเล็ดลอดออกมา ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง แอนหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่าเงาร่างสูงใหญ่ของคุณมนตรียืนอยู่ตรงประตู ในมือของเขามีขวานเล่มหนึ่ง แววตาเย็นชาและรอยยิ้มมุมปากปรากฏขึ้นบนใบหน้า แอนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังชนเข้ากับผนังไม้เก่า หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด คุณมนตรีเดินเข้ามาใกล้ ขวานในมือเขาแวววาวสะท้อนแสงไฟฉาย เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นและช้า เหมือนจงใจให้เธอกลัว รู้หมดแล้วสินะเขาพูดเสียงเรียบ ไม่มีความโกรธไม่มีความตกใจ มีเพียงความเย็นชาและราบเรียบเหมือนน้ำแข็ง แอนไม่ตอบ เธอพยายามมองหาทางหนี แต่ประตูเล็กที่เธอเข้ามาถูกปิดไปแล้ว ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ เสียงเขายังคงเรียบเย็น แต่เธอก็เหมือนคนอื่นๆ แอนหายใจถี่ มือสั่นจนจับไฟฉายไม่มั่น แสงสั่นไหวบนผนังเงาของเขายืดยาวบิดเบี้ยว คุณมนตรียกขวานขึ้น แอนกรีดร้องลั่น แต่เขากลับหยุดนิ่งกลางอากาศ เขาเอียงคอมองเธอเหมือนกำลังตัดสินใจ ถ้าเธอเชื่อฟังฉันจะปล่อยเธอไป แอนพยายามข่มความกลัว น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าดี เขายิ้มกว้างขึ้นแต่รอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความบ้าคลั่ง เริ่มตั้งแต่วันนี้ เธอต้องเป็นภรรยาที่ดี แอนกัดฟันแน่น เธอรู้ว่าถ้าไม่หาทางหนี เธอจะไม่มีวันได้ออกจากบ้านหลังนี้อีก วันต่อมา เธอแสร้งทำตัวว่าง่าย ทำอาหารให้เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน แต่ภายในเธอกำลังวางแผน เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขา รู้ว่าเขามีเวลาหลับช่วงบ่ายหลังอาหาร นั่นอาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ ตอนบ่ายวันที่3 เธอเตรียมยานอนหลับ ผสมลงในน้ำผลไม้ที่เขาชอบดื่ม คุณมนตรีดื่มจนหมดแก้ว ยิ้มให้เธอแล้วเอนตัวลงบนโซฟา ไม่ถึง10 นาทีเสียงกรนก็ดังขึ้น แอนรีบวิ่งไปที่ห้องใต้ถุน เปิดประตูไม้ ในมือเธอถือไฟฉายและกุญแจบ้าน เธอตรงไปที่ร่างของสามี น้ำตาไหลอีกครั้ง เขาถูกฆ่าและร่างยังคงถูกซ่อนไว้เหมือนของไม่มีค่า แอนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ หลักฐานเดียวที่อาจช่วยเธอ ทันใดนั้น เสียงไม้ลั่นดังมาจากข้างบน เสียงฝีเท้าเร่งรีบเหมือนคนวิ่งลงบันได แอนรู้ทันทีว่าเขาตื่นแล้ว ยานอนหลับไม่ได้ผลเท่าที่คิด เธอรีบวิ่งออกจากห้อง แต่เขาก็ยืนรออยู่ตรงบันได เธอคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆเหรอเขาคำราม ตาแดงกล่ำเหงื่อท่วมหน้า แอนเบี่ยงตัวหลบ วิ่งสุดแรงขึ้นบันได ขวานเฉียดต้นขาเธอไปนิดเดียว เธอวิ่งออกนอกบ้าน ฝนตกหนักอีกครั้ง ถนนเต็มไปด้วยโคลน เธอล้มแต่ก็ลุกขึ้นใหม่ มือเต็มไปด้วยเลือดจากบาดแผล เสื้อเปียกชุ่มจนแนบไปกับตัว เสียงฝีเท้าไล่หลังเข้ามาใกล้ คุณมนตรีวิ่งไล่เธอด้วยขวานในมือ ตะโกนคำหยาบอย่างบ้าคลั่ง แอนมองเห็นแสงไฟจากบ้านเพื่อนบ้านลิบ ฮ่าฮ่าเธอวิ่งไปยังทิศนั้นอย่างสิ้นหวัง ทุกย่างก้าวคือความเจ็บปวด สุดท้ายเธอถึงหน้าประตูบ้านไม้หลังหนึ่ง เคาะประตูสุดแรงตะโกนขอความช่วยเหลือ หญิงชราคนหนึ่งเปิดประตู เห็นสภาพเธอแล้วถึงกับอ้าปากค้าง เข้ามาเร็ว แอนวิ่งเข้าไป หญิงชราล็อกประตู เสียงขวานฟันประตูดังขึ้นทันที หญิงชราหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจ แอนนั่งทรุดอยู่ข้างกำแพง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงขวานฟันยังไม่หยุด แต่เสียงไซเรนเริ่มดังใกล้เข้ามา ไฟหน้ารถตำรวจส่องเข้ามาจากหน้าถนน คุณมนตรีหยุดฟันประตู หันหลังและวิ่งหนีเข้าป่า ตำรวจกรูกันตามเข้าไป แอนหมดแรง ร่างเธอทรุดลงกับพื้น แต่น้ำตาไหลออกมาอย่างโล่งใจ วันต่อมา ตำรวจขุดพื้นที่ใต้ถุนบ้าน พบร่างของสามีเธอจริง พร้อมกระดูกอีกหลายชิ้นที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร คุณมนตรีถูกจับได้ในคืนเดียวกัน เขานั่งเงียบไม่พูดอะไร เพียงแค่มองภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งในมือ เป็นภาพเขายิ้มขณะยืนข้างหลุมศพเปิดฝา แอนให้การกับตำรวจ เธอกลายเป็นพยานสำคัญ เรื่องราวของเธอกลายเป็นข่าวใหญ่ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ ในคืนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์สงบลง แอนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนหน้าห้องอีกครั้ง เธอเปิดประตู ไม่พบใคร แต่กลิ่นดินเปียกและน้ำตา ยังคงลอยอยู่ในอากาศ แอนยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง เธอกวาดสายตาไปทั่วโถงบ้าน แต่ไม่มีใครไม่มีเสียง ไฟในบ้านกระพริบเล็กน้อย เธอเดินช้าๆกลับเข้าห้อง แต่ยังรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากมุมมืด กลางดึก เธอลุกขึ้นจากเตียง เสียงฝนยังคงตกพรำ ฮ่าฮ่า เสียงฟ้าร้องไกลๆทำให้เธอสะดุ้งเป็นพัก ฮ่าฮ่า เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู หน้าจอเปิดอัตโนมัติ มีภาพใหม่ปรากฏในแกลเลอรี่ ภาพที่เธอไม่เคยถ่าย เป็นภาพในห้องใต้ถุน ร่างของสามี แต่แสงในภาพนั้นแปลก เหมือนมีเงาอีกคนยืนอยู่ด้านหลัง แอนเบิกตากว้าง มือเริ่มสั่นอีกครั้ง ภาพถัดมาเป็นภาพของเธอ ขณะหลับอยู่บนเตียงเมื่อคืน เธอรีบลุกขึ้น มองไปรอบห้อง ไม่มีใครไม่มีเสียง เช้าวันต่อมา เธอตรงไปที่สถานีตำรวจ ยื่นโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ แต่เมื่อเปิดดู ภาพเหล่านั้นหายไปหมดแล้ว เจ้าหน้าที่มองเธอด้วยแววสงสัย แอนพยายามอธิบาย แต่ไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้า คืนนั้น เธอตัดสินใจนอนพร้อมเปิดไฟทั้งห้อง ตั้งกล้องมือถือไว้ที่ปลายเตียง เพื่อบันทึกทุกอย่าง เธอนอนกระสับกระส่าย ฝันเห็นร่างของสามีเดินมาหา น้ำตาไหลอาบแก้มเขา แต่ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงร้อง เขาเพียงยื่นมือออกมา เหมือนจะเตือนหรือขอให้ช่วย แต่ทันใดนั้น ภาพในฝันเปลี่ยนไป เป็นภาพคุณมนตรี ถือขวาน ยืนอยู่หลังประตู มองตรงมาที่เธอ แอนสะดุ้งตื่น หายใจหอบแรง เธอรีบคว้ามือถือ เปิดดูคลิปที่อัดไว้ ในวิดีโอ เธอเห็นตัวเองหลับสนิท แสงไฟไม่กระพริบ ไม่มีเสียงรบกวน แต่เวลาผ่านไปประมาณ 2:00 ประตูห้องค่อยๆเปิดออก เงาร่างหนึ่งโผล่เข้ามา ไม่ชัดเจนว่าเป็นใคร แอนหยุดหายใจ เงานั้นยืนจ้องเธออยู่ข้างเตียงนานเกือบ5 นาที ก่อนจะเดินถอยหลังออกไป โดยที่เธอในวิดีโอยังนอนหลับอยู่ เธอรีบเซฟคลิป ส่งให้ตำรวจอีกครั้ง แต่เมื่อเปิดอีกที คลิปก็หายไปเหมือนเดิม เธอเริ่มมั่นใจ บางสิ่งยังอยู่ในบ้านหลังนั้น บางอย่างไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย แอนย้ายบ้านทันที ไปอยู่คอนโดกลางเมือง ไม่บอกใครไม่ติดต่อใคร แต่ความสงบก็อยู่ได้เพียงไม่กี่วัน เธอเริ่มฝันร้ายซ้ำ ฮ่าฮ่า ฝันถึงเสียงขวานกระทบไม้ ฝันถึงกลิ่นดินเปียก ฝันถึงเงาในมุมห้อง และทุกเช้า เธอมักพบขี้โคลนเปื้อนพื้นหน้าห้อง แม้เธอเช็ดออกทุกวัน มันก็กลับมาใหม่เสมอ วันหนึ่ง เธอกลับมาที่ห้อง พบว่ากุญแจล็อกเปลี่ยนไป คนที่ดูแลตึกบอกว่าไม่มีใครเข้าไป ภายในห้อง ทุกอย่างถูกจัดเรียงเหมือนในบ้านเก่า แม้แต่โต๊ะไม้ตัวเดิมที่เธอเคยนั่ง ทั้งที่เธอไม่เคยย้ายมันมา บนโต๊ะมีจดหมายวางอยู่ ตัวอักษรคุ้นตา เป็นลายมือของคุณมนตรี เธอหนีฉันไม่พ้น เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แอนขว้างจดหมายลงพื้น รีบออกจากห้อง แต่ประตูกลับล็อกแน่น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เธอพยายามตะโกน แต่เสียงไม่เล็ดลอดออกไป ไฟในห้องเริ่มดับทีละดวง ความมืดเข้าปกคลุม เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้เข้ามา ช้า หนัก มั่นคง แอนถอยหลังชนผนัง เธอหอบหายใจ รู้ว่าเขากลับมาแล้ว เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าต่าง เธอจำดวงตาคู่นั้นได้ดี ตาคม นิ่ง เย็นชา มันคือคุณมนตรี แต่ดวงตาเขาไม่มีชีวิตอีกต่อไป เหมือนร่างไร้วิญญาณ ที่เดินตามเธอมาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เธอหลับตาแน่น หวังว่าสิ่งนั้นจะหายไป แต่เสียงกระซิบเย็นเฉียบกลับดังขึ้นข้างหู เธอเป็นของฉันแล้ว ร่างของเธอทรุดลงกับพื้น มือเธอสั่น เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝัน และไม่มีวันตื่น ไม่มีใครรู้ว่าแอนหายไปเมื่อไหร่ คอนโดของเธอกลายเป็นห้องร้าง แต่เพื่อนบ้านยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าในตอนดึก เสียงขวานกระทบไม้เบา ฮ่าฮ่า เสียงน้ำตาหยดลงพื้น และกลิ่นดินเปียกที่ลอยมาแม้จะอยู่บนชั้น 15 ทุกคืน เพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างผ่านพื้น เหมือนเสียงของบางสิ่งหนัก ถูกดึงผ่านไม้กระดาน บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาผู้หญิง ยืนอยู่หลังม่าน แม้ห้องนั้นจะไร้ผู้อยู่อาศัยมาเป็นเดือน เด็กที่อาศัยอยู่ชั้นเดียวกัน เคยชี้ไปยังห้องนั้นแล้วบอกแม่ว่า ป้าคนนั้นร้องไห้ทุกคืน แม่ของเด็กลองมองตาม แต่ไม่เห็นใคร ประตูห้องปิดสนิท หน้าต่างก็คลุมด้วยผ้าม่านหนา มีเพียงเสียงน้ำหยด จากก๊อกน้ำที่ไม่มีใครเปิด และเสียงครางเบา ฮ่าฮ่า คล้ายเสียงของผู้หญิงกำลังขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่อาคารพยายามจะเปิดห้องตรวจสอบ แต่กุญแจสำรองใช้ไม่ได้ ประตูเหมือนถูกล็อกจากข้างใน จึงตัดสินใจเรียกช่างมาเปิด เมื่อเปิดเข้าไป ภายในห้องมืดสนิท ไฟทุกดวงดับ แม้แต่ไฟฉายยังส่องได้เพียงไม่กี่วินาที ภายในห้องไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีร่องรอยการอยู่อาศัย แต่มีรอยเท้าเปื้อนโคลนเต็มพื้น เป็นรอยเท้าเปล่าเดินเป็นวงกลมไปมา บนผนังห้อง มีคำว่าช่วยด้วย ถูกขีดไว้ด้วยของมีคม ซ้ำๆจนเป็นรอยลึก ขณะที่ช่างยืนงง เสียงประตูปิดเองดังปัง ทุกคนหันไปมอง ประตูล็อกอีกครั้งจากด้านใน กลิ่นดินเปียกกอบอวนทั่วห้อง เสียงฝีเท้าเดินวนรอบ ฮ่าฮ่าแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หนึ่งในเจ้าหน้าที่ส่องไฟไปที่มุมห้อง เห็นภาพหนึ่งติดอยู่กับผนัง เป็นภาพหญิงสาวในชุดนอน นั่งอยู่ปลายเตียง เธอหันหน้ามาทางกล้อง ดวงตาแดงก่ำ และริมฝีปากที่แสแยะยิ้ม แต่ภาพนั้นกลับสั่นไหวเองทั้งที่ไม่มีลม พวกเขารีบออกจากห้อง ประตูเปิดเองอีกครั้ง เหมือนมีใครบางคนอนุญาตให้พวกเขาไป ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ห้องนั้นอีก แม้จะเป็นตอนกลางวัน ก็ยังรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ผู้จัดการตึกตัดสินใจปิดห้องถาวร ใช้เหล็กปิดประตูและหน้าต่างทั้งหมด แต่ไม่กี่วันถัดมา พบว่าเหล็กงอเหมือนถูกงัดจากด้านใน ชาวบ้านเริ่มเล่าต่อกัน ว่าหญิงสาวที่เคยอยู่ห้องนี้ หนีมาจากบ้านที่มีฆาตกร และบางอย่างก็ตามเธอมา ไม่ใช่แค่ร่าง แต่เป็นคำสาป คำสาปของความตาย ความโกรธ และความรักที่บิดเบี้ยว มีคนพยายามหาข้อมูลของเธอ แต่ชื่อของแอนกลับไม่ปรากฏในระบบ แม้แต่เอกสารเช่าห้อง ก็ไม่มีลายเซ็นของเธอ เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน เหมือนไม่เคยมีชีวิตอยู่เลย หลายปีผ่านไป มีครอบครัวใหม่เข้ามาอยู่ห้องข้าง ฮ่าฮ่าลูกสาววัย7 ขวบของบ้านนั้น เริ่มพูดคุยกับใครบางคนในอากาศ เธอเรียกอีกฝ่ายว่าพี่แอน และมักวางดอกไม้ไว้หน้าประตูห้องปิดตาย วันหนึ่ง แม่ของเด็กถามว่าพี่แอนอยู่ที่ไหน เด็กตอบว่า พี่แอนอยู่ในดินใต้เตียงเก่าของเธอ แม่ของเธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าคิดว่าเป็นจินตนาการของเด็ก แต่คืนนั้น แม่ได้ยินเสียงเคาะจากฝาผนังที่ติดกับห้องนั้น เป็นจังหวะช้า ฮ่าฮ่าสม่ำเสมอ เหมือนเสียงเรียก เธอลุกขึ้นฟัง และได้ยินเสียงกระซิบ เป็นเสียงผู้หญิงพูดแผ่วเบาว่า ช่วยฉันด้วย เขากลับมาแล้ว ในวันถัดมา เด็กหญิงหายตัวไปจากห้อง ไม่มีร่องรอยงัดแงะ ไม่มีเสียงร้อง แต่หน้าห้องปิดตาย มีกลิ่นโคลนลอยฟุ้ง และดอกไม้ที่เด็กวางไว้ กลับเหี่ยวแห้งกลายเป็นสีดำสนิท ตำรวจค้นหาทั้งอาคาร แต่ไม่พบเด็กหญิง แม้แต่ร่องรอยของเธอก็หายไปเหมือนฝุ่น ผู้คนเริ่มเชื่อว่า วิญญาณของแอนไม่เคยไปไหน เธอยังคงวงเวียนในห้องนั้น รอใครสักคนมาช่วย แต่คำขอความช่วยเหลือของเธอ กลับดึงวิญญาณอื่นให้ตกหลุมตาม ไม่ใช่เพราะความตั้งใจร้าย แต่เพราะความเจ็บปวดของเธอ ไม่เคยได้รับความยุติธรรม ร่างของเธอยังไม่ถูกพบ ความจริงยังถูกฝังอยู่ใต้ดิน ใต้เตียง ในบ้านหลังเก่า และคุณมนตรี แม้จะถูกจับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายในคุกอย่างไร ใบหน้าของเขาถูกพบในสภาพบิดเบี้ยว ตาเบิกโพลง ปากฉีกยิ้ม เหมือนเห็นใครบางคนก่อนสิ้นใจ ภาพสุดท้ายในกล้องวงจรปิดของห้องขัง แสดงให้เห็นเงาของผู้หญิง นั่งอยู่ตรงมุมห้อง เพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่ไฟจะดับทั้งเรือนจำ และตั้งแต่นั้น ทุกคนก็รู้ว่า แอนไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป และเธอจะไม่หยุด จนกว่าทุกคนจะเห็นความจริงที่ฝังอยู่ใต้เงาเงียบของบ้านหลังนั้น หลายเดือนผ่านไป ข่าวเรื่องคดีปริศนาในห้องคอนโดเริ่มจางหาย ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่บางคนยังคงจำได้ถึงเสียง ถึงกลิ่น และแววตาว่างเปล่าของเด็กหญิงที่หายไป อาคารนั้นยังตั้งตระหง่านอยู่ ห้องหมายเลข 1507 ถูกล็อกอย่างถาวร มีแผ่นป้ายเล็กๆแขวนไว้ว่าห้ามเข้า แต่ในยามค่ำคืน ไฟภายในห้องกลับสว่างขึ้นเองเป็นบางครั้ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะจ้องประตูบานนั้นนานเกินไป เพราะในบางคืน พวกเขาเห็นเงาหญิงสาวยืนอยู่หลังม่าน เธอยังอยู่ แอนยังอยู่ ผู้จัดการตึกคนใหม่พยายามลืมทุกอย่าง เขาสั่งปิดผนึกประตูด้วยซีเมนต์ แต่วันรุ่งขึ้น เขากลับพบว่าซีเมนต์ถูกแงะออก เหมือนจากด้านใน เขาไม่กล้ากลับไปอีก ย้ายออกจากอาคารทันที จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาถึงตึก เขาบอกว่าเห็นนิมิต เห็นหญิงสาวร้องไห้อยู่ในความมืด ขอให้ช่วยเธอพ้นจากพันธนาการ พระรูปนั้นทำพิธีหน้าห้อง จุดธูป สวดมนต์ และวางดอกบัวขาวไว้หน้าประตู ขณะสวดบทสุดท้าย ลมเย็นพัดแรงจนไฟธูปดับ ทุกคนเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจก็หายไปชั่วขณะ ทันใดนั้น กลิ่นดินเปียกหายไป บรรยากาศรอบห้องเบาลง แสงแดดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างระเบียง พระยิ้มเบา ฮ่าฮ่า บอกว่าเธอไปแล้ว ดวงจิตของแอนหลุดพ้นจากความเจ็บปวด เธอได้พบแสง จากนั้น ไม่มีใครเห็นเงาของเธออีก ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงขวาน ไม่มีภาพในกระจก ห้อง 1507 ถูกเปิดอีกครั้ง ภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีรอยเท้า ไม่มีคราบโคลน ไม่มีภาพหลอน ผู้คนเริ่มกลับมาอยู่อาศัยใกล้ ฮ่าฮ่าชีวิตในอาคารกลับคืนสู่ปกติ แต่บางคนยังคงวางดอกบัวหน้าห้อง เพื่อรำลึกถึงหญิงสาวผู้กล้าหาญคนนั้น หญิงสาวที่เผชิญหน้าความตาย ต่อสู้กับปีศาจในคราบมนุษย์ และช่วยเปิดเผยความจริงที่ถูกฝัง แม้ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร แต่ทุกคนจำได้ถึงความเงียบที่เปลี่ยนไป จากความน่ากลัว เป็นความสงบ และเมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน แสงสุดท้ายจะส่องผ่านหน้าต่างห้อง ราวกับเป็นคำอำลา จากวิญญาณที่ได้หลุดพ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืด ยังมีดวงวิญญาณบางดวง รอแสง รอความยุติธรรม รอการให้อภัย และแอน ได้พบแล้วซึ่งสิ่งนั้น ความสงบที่แท้จริง จบบริบูรณ์